โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับอวตารโดโรเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมเนี่ยจะมาเล่าหัวด้วยผลได้นะครับ อืมแต่ว่าเป็นผลที่นั่นแหละก็เป็นคนขอให้ผมล่าเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับทุกคนก็ผมเอามาล่าเลยนะทุกคน โอเคเอาละครับซึ่งผลนี้เป็นผลที่เรียกว่าดีค่อนข้างจะโกงอยู่มั้งครับผมนะครับทุกคนเรื่อง skill ของมันนะไอ skill X เนี่ยเนี่ย skill ได้เนี่ยเมื่อก่อนเคยโกงมากนะใครโดนทีแม่งโดน combo กระฉูดอะก็นั่นเลยนั่นแหละครับผมเช่นเคยนะ stat ของแต่ง stat ก็ผลนะครับของแต่งก็เหมือนเดิมนะครับผมมาเป็นแว่นโดฟานะครับทำให้ผมนั่นแหละเป็นโดฟาเป็นโก้แท้ true ขาดแค่ผ้าคลุม <laughs> โอเคครับก็ไปเริ่มล่าดีกว่า โอเคนะครับทุกคน <coughs> ตอนนี้เราก็เจอเซิร์ฟล่าแล้วนะครับผม เรียบร้อย อืม ยู เอฟ เค นอกเซิร์ฟคิดผิดละเพื่อน เอาละตรงนี้ก็มีเยตินะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการเกือบที่จะ last kill มาใหม่เขาได้ kill แบบว่าเขาเปิดเผ่าสกายอยู่นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันผมได้ยินเสียงกดแม่งกดแปลกแปลกแปลกเออมันเปิดเผ่าอยู่จริงเนี่ย มาเพื่อนเรามาสู้เท่าเทียมกันหน่อยดีกว่า ซึ่งก็นั่นแหละผมวิธีเล่นผลนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับลุ้นแค่ไอ้ skill X จับให้โดนนะพอจับโดนปุ๊บคือ เกมจบเลย แต่เกมยากจะเป็นเกมง่ายทันทีนะครับถ้าเราจับ skill X โดน นะครับทุกคนดู ปรมาจารย์ sniper นี่มันไง โดนด้วยฆ่าแม่งไงกัน สวัสดีเพื่อน ไปอีกหนึ่ง เอาหมดอะเอาหมดอะเฮ้ยมีคนอยู่นู่น ตึ๊บ ตึ๊บ ปิ้ว อุ้ยเกือบถึง นิดเดียวเองนิดเดียวเอง กลายเป็นจิ้งจกไปตะกี้ สวัสดีครับเส อู้มากอดอ้าวเรียบร้อย อุ้ยเยติสู้เยติวะ อุ้ย เป็นคนสายฟ้าครับทุกคน ตายเหี่ยวปิ้ว <coughs> โอ้ยยิงไม่โดนแถมไอกันมาด้วยพลาดนิดหน่อย อุ้ยหมดก็เกือบโดนแล้วนิดเดียวเองเนี่ย เออเออ skill ว่าวหมดเลย ชิบหายแล้วครับทุกคนผมไม่เผลอเข้ามาในสายฟ้าดีนะครับผมใช้บัตรก๊อตเข้าไป จิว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  ซึ่งผลนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโหดอยู่นะครับเรื่องไอ skill stun มันเนี่ย stun skill V ทีนี้แม่งเจ็บอะ มา ต้องร่วมมือร่วมใจกันกำจัดพาเบนเดสตัวนี้ละดูมันตีและหมัดมันตีดูดเลือดนะนะประเด็นนะไอหมัดตัวเนี้ย หมัดกูนอะ มีมังกรมาด้วยว่ะมังกรตัวบางไหมเพื่อน มันจบแล้วเว้ย เดี๋ยวดูดิ เฮ้ย how สวย นี่ครับตอนนี้ผมก็ถอยห่างจากมันแล้วก็ spam skill ไปก่อนแล้วกันนะครับผม มังกรเสียงเคงดูดิ อะไรวะเนี่ย หรือแม่งจริงๆอาจจะโป๊วะดูดิ ใครแม่งบินได้ขนาดไหนวะ
ไอ้สัส
ที่ผลพระมันบินได้ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่ แม่งบักบักจะบอกว่าบักกีตาร์แม่งก็ไม่ได้นะแม่งใช้ปืนใหญ่ครับทุกคนดูดิเห็นของตัวมันวะ มันทำไงมึงเนี่ย มา โดนเดโดนเด เรียบร้อยสวย Good job good job good job bro มังกรทำไมไม่ติดซีซี ปิ้ว โว้ยจะตายแล้วเพื่อนกลับมาหนี
Two thousand years later.
ไอผลไม้เหลี่ยม มัน nerf nerf มังกร จนแบบแม่งเล่นแทบไม่ได้อะ เอาแบบแค่ร่างแปลงร่างให้มันแบบหนักกว่านี้ขอแบบสาหัสอะ ดูมันเล่นวะมังกรมันเล่นเมียก็ยังเล่นทุเรศอย่างเงี้ยน่ะแม่งบินอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันบินกลับมาดูเลือดมัน โย่เลือดมันเต็มได้ไงเนี่ย เอาละ เจอพระอีกอะ ไอตัวละครผมตัวมันใหญ่ไปปะ อืม โอ้โหกูเจอคนนี้อีกแล้วโอ้ my god
กูนึกว่าเจ๋ง
แหมสมกับรวมดาวเด่นจริงๆ สนใจหนึ่งหนึ่ง จี พี โอ เพื่อนคือเรามาเปลี่ยนสไตล์แนวเกมกันดีกว่า สวย โดนพอดีตรงเป้าเป๊ะๆ โอเคตอนนี้เผาผมหมดแล้วนะครับทุกคน อืม โดนดิ โอเคซึ่งผลได้ก็จะแพ้ไอ้พวกเผ่าประเภทที่มันเปิดเผ่าแล้วขัดเราได้นะทุกคนเช่นไซบอกอะไอ้เผ่าแล้ววะ เผ่ามังกรนะครับ เอ๊ะไม่โดนเฉย โอ้ยคิวกูเว้ย ยุ่งเหรอยุ่งเหรอ ยุ่งเหรอมามามาเป็นลายต่อไปเลยมา
กูจะแทงให้มิดเลย
ต่อยเหรอ น่าจะไอ้นี่น้ำมารีนฝั่งเดียวกันหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับทุกคน ปึ๊บ bye bye โอเคเพื่อน ตายงั้นเว้ย your turn โยโย่ ซีม เดียมเดียม skill พลาดหมดเลย อุปสงค์ เออ แม่ นะครับผมมันก็ จะบอกว่าไงนี่เป็นผลที่เรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะใช้ skill play นี่เยอะอยู่พอสมควรนะทุกคน นะเป็นผลได้เนี่ยเพราะเป็นผลที่ส่วนใหญ่ skill F เนี่ย skill เหินมันเนี่ยมันจะตามคนยากนะแต่ก็เรียกว่าเหินหนีได้อยู่นะทุกคนดูดิมันเอาไว้เหินหนีใกล้นะถ้าไม่ใช่เจอพวกที่เล่นมังกรแล้วมันบินขึ้นฟ้าอย่างนี้นะ ฮ่าเปิดพอดีด้วยอย่างนี้ กล้าหนีเหรอ โอเคผมรู้วิธีนี่ละทำให้มันตามเร็วแล้วโดน เพิ่งรู้ติ๊กกี้เลย เลยใช้ skill ปุ๊บไปลองหันหน้าแล้วไปโดน แบบฟืบหันหน้าขึ้นก็จะ เด้งขึ้นเร็วนะครับ Where are you going? โดนดิ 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 bye bye อู้ ว่าก็พอได้นะครับ พอตัวนะผลนี้ แต่ก็เป็นผลเรียกได้ว่าไอ้ยุคเก่ามาเนี่ยโหดมากนะผลได้เนี่ย ตอนนั้นผมเจอผมสู้แทบไม่ได้อะผลได้ เพราะไอ้ skill X กับเจอคนไม่แม่นทีแบบสู้โคตรยากอะ skill เนี้ย ฮึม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  เจอกรงนก จิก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 แต่ว่าแต่ skill จะใช้โดนยากหน่อยนะครับ คล้ายๆเหมือนผลทรายอะ ผลทรายตอนแรกทุกคนได้มองว่าผลแม่งกากกันเลย จริงๆอะถ้าเกิดเราดึงศักยภาพที่แท้จริงของผลมาแม่งก็โหดทุกผลอะ ยกเว้นพวกไอ้ผลจำพวกแบบ ไอเนี้ยล็อกเก็ตอะไรเงี้ยอันนั้นได้จะดึงยากหน่อย ใช่เปล่า มันไม่มีใครเปิดแล้วนะทุกคน โอเคเอาละก็น่าจะมีประมาณนี้ละมั้งครับผมนะสำหรับการล่าหัวด้วยผล ได้นะครับ เป็นผลที่ skill play ใช้เยอะนะครับ อืม ก็ใครอยากหาเนี่ยผมคอนเทนต์เสียค่าหัวแบบดีๆ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ โอเคเอาละครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย